สวัสดีค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเด็กเล็กๆ เอ่อเขามองโลกไม่เหมือนเราเลย คือก่อนยุคของฌอง เพียเจเนี่ยนักจิตวิทยาชาวสวิสคนเนี้ย หลายคนก็คิดว่าเด็กก็คือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆนะคะ แต่เพียเจมาพร้อมแนวคิดที่แบบเปลี่ยนความเข้าใจเราไปเลยว่า โลกในหัวของเด็กกับผู้ใหญ่มันคนละเรื่องจริง ๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เจาะลึกแนวคิดหลักๆ แล้วก็ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของเขา จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ ทั้งบทความงานวิจัยต่าง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ เหมือนกับสกัดเอาแก่นสำคัญที่สุดออกมาว่าเด็กๆเนี่ยเขาสร้างความรู้ความเข้าใจโลกที่ซับซ้อนนี้ขึ้นมาได้ยังไง แล้วแนวคิดนี้มันส่งผลยังไงบ้าง ทั้งต่อวงการศึกษาหรือวิธีที่เรามองเด็กๆนะครับ
ๆ น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเพียเจบอกว่าเด็กไม่ใช่แค่รอรับข้อมูลเฉยๆ แต่เป็นเหมือนเอ่อนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย ที่ active มากๆเลย คอยสำรวจทดลองแล้วก็เรียนรู้จากโลกรอบตัวอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ หัวใจสำคัญอย่างหนึ่งคือสิ่งที่เรียกว่า โครงสร้างทางปัญญาหรือ schema นะครับ มันเหมือนเป็น จะเรียกว่าไงดี แฟ้มข้อมูลในหัว หรือกรอบความคิดที่เด็กใช้ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ เช่น พอเห็นสัตว์สี่ขามีขน ก็อาจจะจัดเข้าแฟ้มหมาไปก่อน หรือรู้ว่าถ้าหยิบรีโมทกดปุ่มนี้ทีวีจะเปิด แบบนี้ก็เป็น schema แบบหนึ่งเหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วถ้าเจออะไรใหม่ๆ ที่มันไม่ตรงกับแฟ้มเดิมล่ะคะ อย่างที่ยกตัวอย่างเรื่องม้า เด็กอาจจะบอกว่าหมาตัวใหญ่ เพราะมันมีสีขาเหมือนกัน
ใช่ครับ ตรงนี้แหละครับคือกระบวนการที่สำคัญมากที่เรียกว่าการปรับตัวหรือ adaptation ซึ่งเพียเช่บอกว่ามันมี สอง แบบ คือการดูดซึม assimilation ก็คือพยายามยัดข้อมูลใหม่เข้าแฟ้มเดิมนั่นแหละครับ หมาคือหมาตัวใหญ่ แต่แต่ถ้ามันยัดไม่เข้าจริง ๆ สมองเด็กก็จะเกิดการปรับโครงสร้างหรือ accommodation ขึ้น คืออาจจะสร้างแฟ้มใหม่ หรือปรับแก้แฟ้มเดิมให้มันถูกต้อง อ๋อ สัตว์สี่ขาตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เรียกว่าม้า ไม่ใช่หมา นี่คือการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่การเติมข้อมูลลงไปเฉย
เหมือนต้องมีการปรับเปลี่ยนความคิดตัวเอง เพื่อให้เข้าใจโลกได้ถูกต้องมากขึ้นใช่ไหมคะ
ๆ ประมาณนั้นเลยครับ และจริง ๆ ความสนใจของ เพียเจ เรื่องที่มาการก่อตัวของความรู้นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่า ญาณวิทยาเชิงพันธุกรรม หรือ genetic epistemology คำว่า genetic ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงยีนทางชีววิทยานะครับ แต่หมายถึงการก่อกำเนิดหรือพัฒนาการ ว่าความรู้มันงอกเงยขึ้นมาในหัวเด็กได้ยังไง
เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้เพียเจก็แบ่งพัฒนาการนี้ออกเป็น สี่ ขั้นตอนหลักๆ ที่เขาเชื่อว่ามันเป็นลำดับสากล เด็กๆ ทั่วโลกก็จะผ่านขั้นเหล่านี้ไปตามลำดับ เริ่มจาก
ขั้นแรกเลยครับ ขั้นที่ หนึ่ง ประสาทการรับรู้และการเคลื่อนไหว sensory motor stage ก็คือตั้งแต่แรกเกิดถึงประมาณ สอง ขวบ ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่า เรียนรู้ผ่านประสาทสัมผัสเป็นหลักเลย มอง ฟัง จับ ชิม แล้วก็การเคลื่อนไหว ความสำเร็จสำคัญของขั้นนี้คือการเข้าใจเรื่องการคงอยู่ของวัตถุ object permanence
อ๋อ อันนี้คุ้นๆค่ะที่เล่นซ่อนแอบหรือเอาผ้าคลุมของเล่นแล้วเด็กเล็ก ๆ คิดว่าถ้าเขาไม่เห็นเราหรือไม่เห็นของเล่น ของนั้นก็หายไปจริง ๆ ใช่ไหมคะ แต่พอนานๆเข้าถึงจะเริ่มรู้ว่า อ้าว ถึงมองไม่เห็นของก็ยังอยู่ตรงนั้นแหละ
ถูกต้องเลยครับ พอพ้น สอง ขวบไปถึงราวๆ เจ็ด ขวบ ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สอง ขั้นก่อนปฏิบัติการคิด pre-operational stage เด็กจะเริ่มใช้ภาษาใช้สัญลักษณ์เก่งขึ้นมาก เล่นจินตนาการเก่งเลยช่วงนี้ แต่ความคิดยังค่อนข้างเอ่อยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางครับ egocentrism คือจะมองทุกอย่างจากมุมของตัวเองเป็นหลัก ยังเข้าใจมุมมองคนอื่นได้ยาก ลองนึกภาพเด็กเล่าเรื่อง แล้วข้ามรายละเอียดสำคัญไปหมด เพราะคิดว่าเรารู้เท่าเขานั่นแหละครับ
นึกออกเลยค่ะ ทีนี้พอโตขึ้นมาหน่อย อายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี ก็จะเข้าสู่ขั้นที่ สาม ขั้นคิดแบบรูปธรรม หรือ concrete operational stage อันนี้คือเริ่มคิดเป็นเหตุเป็นผลกับสิ่งที่จับต้องได้แล้วใช่ไหมคะ เข้าใจเรื่องการอนุรักษ์หรือ conservation อย่างที่รู้ว่าเทน้ำจากแก้วสั้นอ้วนไปใส่แก้วยาวผอม ปริมาณน้ำมันเท่าเดิม ไม่ได้เปลี่ยนไปตามรูปทรงแก้ว
ใช่ครับ แล้วก็เข้าใจเรื่องการย้อนกลับ reversibility ด้วย อย่างเช่น ถ้า สาม บวก ห้า ได้ แปด งั้น แปด ลบ สาม ก็ต้องได้ ห้า คือเริ่มคิดย้อนกลับได้ แล้วก็เริ่มเข้าใจเหตุผล เข้าใจมุมมองคนอื่นได้ดีขึ้นเยอะเลยในขั้นนี้ครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นสุดท้าย
ครับ ขั้นที่ สี่ ขั้นคิดแบบนามธรรม หรือ formal operational stage ก็คือตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไป ขั้นนี้เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยครับ เด็กจะสามารถคิดเรื่องที่เป็นนามธรรมมาก ๆ ได้แล้ว อย่างเช่น เรื่องความยุติธรรม อุดมการณ์ความรักอะไรแบบเนี้ยสามารถใช้ตรรกะแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ตั้งสมมุติฐาน วางแผนอนาคต คิดถึงสิ่งที่เป็นไปได้ต่างๆ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าแล้ว
โห ฟังดูแล้วแต่ละขั้นนี่คือการอัปเกรดความสามารถทางความคิดครั้งใหญ่ของเด็กเลยนะคะ
แน่นอนครับ ทฤษฎีของเพียเจนี่ถือว่าปฏิวัติวงการจิตวิทยาพัฒนาการเลยนะครับทำให้เราเข้าใจว่าพัฒนาการทางความคิดของเด็ก มันซับซ้อน มีลำดับขั้น ไม่ใช่แค่รอโตเป็นผู้ใหญ่เฉยๆ มันเปลี่ยนวิธีที่นักจิตวิทยา นักการศึกษา หรือแม้แต่พ่อแม่ผู้ปกครองมองและปฏิบัติต่อเด็กไปเยอะมากครับ
จริงค่ะ หลักการหลาย ๆ อย่างก็ยังเห็นใช้กันอยู่ในห้องเรียนทุกวันนี้เลยใช่ไหมคะ อย่างการให้เด็กเรียนรู้ผ่านการลงมือทำเอง การค้นพบหรือ discovery learning หรือการออกแบบการสอนให้มันสอดคล้องเหมาะสมกับขั้นพัฒนาการความคิดของเด็กในแต่ละวัย
ใช่ครับ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดตามแนวคิดของเพียเจคือการที่เด็กลงมือสำรวจ ค้นพบ แล้วก็สร้างความเข้าใจขึ้นมาด้วยตัวเอง
สรุปได้ว่าฌอง เพียเจต์นี่เปิดโลกทัศนะใหม่ให้เราเห็นเลยนะคะว่าเด็กไม่ได้แค่เรียนรู้เฉยๆ แต่เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโลกขึ้นมาด้วยตัวเอง ผ่านการมีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งรอบตัว แล้วก็ปรับเปลี่ยนโครงสร้างความคิดไปตามลำดับขั้นที่น่าทึ่งมากๆ
ครับผมก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนให้ลองคิดต่อนะครับว่า การที่เราเข้าใจสเต็ปการพัฒนาเหล่านี้ มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่เราพยายามอธิบายเรื่องยากๆ หรือสอนอะไรใหม่ ๆ ให้เด็กแต่ละวัยได้ไหม หรือบางทีมันอาจจะทำให้เรามองย้อนกลับไปเห็นประสบการณ์การเรียนรู้ในวัยเด็กของตัวเราเอง ในมุมที่ต่างออกไปหรือเปล่าครับ อันนี้น่าสนใจมากครับ